มาแล้วนะครับนะครับทีมงาน โอ้ของแท้นะครับนะครับ
เอาครับอาสานี่เป็นงานของ จันดีเบิกฟ้าหลังจากนั้นเป็นโจ้สมพรครับ หลังจากนั้นเป็นโจ้สมพร
โอ้ยของใหญ่นะครับนี่ ครับของใหญ่นะครับ นั่งต่อครับ ขอจักรูปนะขอจักรูปนะครับ
นี่ก็เอินพายุ ผู้รับเหมาไล่ไงกำลังมาประกอบอยู่ตรงเอาด้วยการตลาดกับคุยนะครับสายคะแนนครับสายคะแนนคุย แล้วก็เดี๋ยวผมเพื่อลานทุกลานของมานะครับ เพราะว่าที่ผม
ไฟสิบล้านนะครับนะครับบั้งไฟกือนะครับ ทีมงานเทพเวลานะครับ เทพเวลาสั่งสรรค์นะครับ
ฝากเพื่อนเดียวครับ เวลาในตอนนี้ร้อยหกสิบคะแนนผ่านฝัน ตอนนี้ยังอยู่ป่าเป็นพื้นสลับขาวแค่บางๆอยู่นะครับเดี๋ยวนี้ ตำแหน่งที่เด่นชัดก็จะแจ้งพี่แจ้งน้องสายสะแนน เป็นบังไฟบ่นิ่งครับอ่าเป็นบังบ่นิ่งนะตอนเด้อเป็นลูกๆลิกๆนะครับ ร้อยแปดสิบคะแนนผ่าน ป่าพื้นเดียวอยู่ครับ
ครับเทพบรรลุครับ เป็นนะครับ
สายสะแนน
บั้งแรกของปีนะครับบั้งไฟสิบล้าน
ไปสิบล้านพี่น้อง
อ่า
นี่แหละที่แม่นราคานี่แหละครับบอกไปมาแต่พนมไพรเทพเวลา
สองบังสองตัวนี่ยังติดเพราะตอนนี้เป็นตนเต็มตัวแต่ว่าเห็นหัวเห็นหางนะครับเพราะว่า
พี่น้องเคยเบิ่งบ่ครับ
มันอากาศ เป็นรูปที่หลัวๆอยู่นะครับ
เป็นบุญตาเด้อผู้ใดได้เบิ่งบั้งไฟสิบล้านนะพี่น้อง
ฮะ
อ่ะเป็นตนเต็มตัวละละรอการเช็คดับเข้าพี่น้อง
มาลุ้น มาลุ้นกับเทพบรรลุนะครับ
เบิ่งเต้าเต้าบุญบ้างนี่ล่ะ
ฮะ
หัวใหญ่อยู่นี่ล่ะหัวใหญ่
ฝาขาวนะครับ ฝาขาวปุยปุย ติดกับเป้ากันหนึ่งแล้วอีก หัวด้านขวาหางด้านซ้าย เอาพี่น้องเบิ้งตาดำๆก่อนไปแย่งพี่น้องไปแย่งไปเบิ้งไปแย่งด้านซ้ายมือสองหน้าโดยประมาณครับมันคือตำแหน่งหางครับสองร้อยเจ็ดสิบผ่าน
มาแล้วนะครับ
กันเลยนะครับ จากพื้นเดียว เอาพี่น้องจุดสังเกตอีกหนึ่งจุดนะครับนี่เส้นดำเส้นทะแยงพี่น้องเลี้ยวด้านด้านขวามือขึ้นไปประมาณสองสองล้อครับ
นะครับ
สายสแนนมันจะเบียดไปเข็บด้านขวาได้ท่านอีกสองล้อจะเบียดไปเข็บนะครับ
ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับยิ่งใหญ่มากๆนะครับสำหรับ บั้งไฟสิบล้านนะครับ
อ่าเบียดลงมาแล้วนะครับเวลาในตอนนี้สามร้อยผ่าน ตาเป็นเพื่อนฝาดำหนึ่งพี่น้อง สิบคะแนนผ่านฝาขาวๆนวลๆจำๆเลยนะครับหนูด้านซ้ายหางด้านขวา เบิ่งครับเบิ่ง ยี่สิบคะแนนผ่าน ไปโยกไปหมุนครับฝาขาวๆนวลๆจุดสังเกตครับ สามสิบผ่าน เอาเลขสี่สิบนี่กินก้อนดังนะครับเด้อเลขสี่สิบนี่กินก้อนดังนะ สี่สิบผ่านเริ่มกระพบสามแล้วนะ ปิ้ง สามร้อยสี่สิบห้าคะแนน
ครับไปเรื่องคนสุดท้ายกำลังจะลงจากฐานแล้วนะครับ บั้งไฟสิบล้านนะครับ ของทีมงานเทพเวลานะครับร้อยยี่สิบลากฮอดร้อยสี่สิบคะแนนนะครับ เลขกำกับนะครับ ต่อไปครับ ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ
คุณบุญธรรม เลิศสงพาน ลุยเขาเทพเวลาขอทีมงานจงโชคดี
ครับไฟสิบล้านนะครับ เทพเวลานะครับ ร้อยยี่สิบลากร้อยสิบ ไปลูกไป ไปลูกไป สุดยอดมากๆนะครับการเดินทางนะครับเนียบมากๆเลยนะครับบั้งไฟสิบล้านนะครับ ล่างไปลูกล่างไป นิ่งมากๆเนียบมากๆเลยนะครับ ล่างไปลูกล่างไป สวยงามมากๆเลยนะครับ ข้อสู่ข้อจูดีมากๆเลยนะครับ ข้อสู่ข้อจูดีมากๆเลยนะครับ สามสิบคะแนนผ่านไปแล้วนะครับ นะครับโยกเบาๆลงเบาๆนะครับ เบามากๆเลยนะครับ
หางเบาอีกได้หากนะ เบาอีกต่างหาก สองร้อยพออยู่แล้วบัง วันนี้ได้สามร้อย เบาเลยวะ ยังว่าเบาเสือแข็งว่ะ
ครับเบามากๆนะครับบั้งไฟสิบล้านนะครับโอ้ยหางนะครับ
เบาครับ บ่เคยเห็นเบาอีกเลย
ครับหางมาเป็นบั้งไฟแสนนะครับเบามากๆเลยนะครับ
เอ้ยเบา
ครับเบามากๆนะครับ
หกสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบ
เก่งมากๆนะครับเทพเวลานะครับ
เก่งเก่งเก่ง เบาได้เสือเลยนะ สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดเจ็ดสิบ
ตามลง ตึ้ง สามครับสองร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนน